สวัสดีค่ะ แม่หญิงมาแล้วจ้า วันนี้แม่หญิงมีผักค่ะ มีน้ำพริกปลาเอ่อน้ำพริก ปลากระป๋องค่ะ แล้วก็วันนี้แม่หญิงทำ พะโล้ขาหมูค่ะ ใส่ไข่ด้วยเอ่อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยเนาะ วันนี้แม่หญิงก็จะมาทำดึกหน่อยนะคะ เพราะว่า วันนี้แม่หญิงไปทำกิจกรรมมาค่ะ มีมะระด้วยค่ะวันนี้ วันนี้มีมะระค่ะอ่อนๆ อร่อยค่ะ แม่หญิงขอฝากช่องด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หญิงด้วยนะคะ อร่อยจ้ะ มีชะอมด้วย แล้วก็อย่าลืม นะคะ ขอฝากช่องคุณยายด้วยค่ะ คุณยายน่ารักมากค่ะ คุณยายใจดีค่ะ คุณยายมาแล้ว พะโล้แม่หญิงจะต้มนานหน่อยค่ะ ให้มันเปื่อยๆ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ มันมันไม่มีถ้วยใส่อะค่ะ ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะ อร่อยค่ะ อืม กำลังพอดีเลย ถ้าทำหวานมากจะไม่ไม่แซ่บค่ะพะโล้ต้องทำแบบ นัวนัว หวานหวานเค็มๆอย่างเงี้ยอร่อย อืม No panic แล้วไม่ต้องมา น้องลินไม่ได้ใส่กางเกงใน
Hmm? Hmm? Where's my, where's my pants? Hmm? Hmm? Oh no. Mommy. Mommy, I'm sorry.
อร่อยค่ะ ครั้งต่อไปแม่หญิงอยากจะไป เอ่อกิจกรรมครั้งต่อไปน่าจะมีการ บริจาคเลือดค่ะแม่หญิงอยากทำนานมากแล้วค่ะเอ่อความคิด ความคิดของแม่หญิงอยากทำนานมากแล้ว เป็นความฝันเลยก็ว่าได้ค่ะอยากอยาก อยากบริจาคเลือดแต่ไม่ได้ไปสักทีค่ะพอดีทางโรงเรียนเขาน่าจะมี มีกิจกรรมแบบนี้ออกมานะคะแม่หญิงว่าจะทำค่ะว่าจะบริจาคเลือดให้คนที่เขา อยากได้เลือดนะเนาะ ที่เขาต้องการเลือดน่ะ มะเขือพวง มะเขือเปราะ มะระ ของโปรดแม่หญิงทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นผักอะของโปรดแม่หญิง น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลากระป๋อง
Dad, don't go out there. Daddy, can you go down and don't show my don't show my pants. No, no, no.
รักหมู
Down.
อร่อยค่ะ อร่อย ต้มเอง ต้มพะโล้เองอร่อยมากเลยอะ ดีกว่าไปซื้อเขาอีก อืม ต้มจนเปื่อย คือ เข้าปากละลายคาปากเลยอะ อืม อืมให้ดู เปื่อยมากค่ะ กระดูกกระเดิกเปื่อยหมดเลย <laughs> ต้มนานจัด ถ้าต้มนานๆแบบนี้ได้ที่ค่ะ ไม่ต้องเคี้ยวอะไรมากมายนาน เสียเวลา <laughs> อร่อยค่ะ สุดยอดค่ะ อิ่มแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้แม่หญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแม่หญิง ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไป เขาเรียกอะไร คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แม่หญิงฝากช่องด้วยนะคะ